นราธิวาสชุด สืบสานศิลป์ถิ่นสยาม แรงบันดาลใจจากเสื่อกระจูดแห่งนราธิวาส ทุกเส้นใยคือสายเลือดที่ถักทอด้วยรัก อดทน และศรัทธา ผสานจากสารไทยจากทุกภูมิภาค ตอกไม้ไผ่จากเหนือ หวายถักจากกลาง และลายไทยประณีตจากอีสาน จนเกิดเป็นชุดที่ไม่เพียงงดงามภายนอก แต่คือประวัติศาสตร์ที่สวมใส่ได้ เสียงเงียบที่ขับขานถึงบรรพชน และประกาศให้โลกเห็นว่า หัวใจไทยยังคงสานกันแน่นแฟ้นบนแผ่นดินเดียวกัน ออกแบบโดยครูโจช็อปบางแสน ตัดเย็บโดยจอห์นสรายุทธ น่าน ชุด Garland of สยาม แรงบันดาลใจมาจากพวงมาลัย ซึ่งร้อยเรียงเรื่องราวของดอกไม้ไทยลงในสายพวงมาลัย ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอ่อนน้อม ความเคารพ และความผูกพันที่คนไทยมีต่อแผ่นดินและผู้คน ชุดพวงมาลัยแห่งสยามนี้ เน้นโทนม่วงชมพู สื่อถึงผู้หญิงที่มีความหวานแบบมีพลัง ตัวแทนแห่งความรัก ความกตัญญู และการต้อนรับอันงดงามของสาวงามผู้สวมใส่ งามดั่งดอกไม้ สดใสดั่งพวงมาลัยที่ประดับแผ่นดินไว้ให้หอมไกลไปทั่วโลก ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ บึงกาฬชุด กัลยาณารีศรีรามเทพนคร ความรุ่งโรจน์แห่งอโยธยาศรีรามเทพนครเมื่อ 700 ปีก่อน คือความงามแห่งพัตราภรณ์อันเฟื่องฟู หลักฐานจิตรกรรมเผยให้เห็นการแต่งกายหลากหลาย ในชุดนี้ สตรีที่มีศักดิ์จะสวมศิราภรณ์ที่เรียกว่าสุวรรณมาลา ถักขึ้นด้วยทองคำแท้ประดับอัญมณี ห่มสะพักไหมสีและนุ่งจีด้วยผ้าลายอย่างผ้าในราชสำนัก ที่เป็นของสูงค่ายิ่งสมัยอยุธยา ความงามวิจิตรนี้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก ถ่ายทอดจากอดีตสู่ปัจจุบัน เป็นมรดกให้ลูกหลานสืบสาน ออกแบบและตัดเย็บโดย ภูษาผ้าลายหยาบ